ค่ะสวัสดี FC ทุกท่านทุกคนนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามารับฟังรับชมเขาเกียรติให้เกียรติเข้ามาติดตามทางช่องนนทิยาพารวยหรือช่องนนทิยาหาเก้านะคะ บางท่านบางคนอาจจะผิดหวังนะคะผิดหวังกับนนทิยานะคะ บางท่านบางคนก็คอมเมนต์มาว่าเสียงกับหน้าตาไปคนละทางเนี่ยนะคะ ก็อย่าไปสนใจนะคะ ตรงนั้นนะคะนนทิยาก็เป็นคนบ้านๆนะคะเป็นคนแบบนี้นะคะ เป็นคนบ้านๆบ่ อย่าไปใส่ใจนะคะ ขอให้ตัวเลขเขาเป็นพ่อนะคะก็ขอขอบคุณทุกๆ อาจารย์ทุก ๆสำนักนะคะ ที่ส่งแนวทางมาให้ทางช่องของเฮานะคะ ตัวเลขก็มีเขามีรุดกับบ่ว่ากันนะคะ ก่อนจะไปว่าเขาคลิปใดแน่ อาจารย์ใดแน่นะคะเมื่อวานนี่ก็เป็นวันที่ 16 กรกฎาคม2565นะคะ เป็นวันประกาศผลออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเมื่อวานนี้รางวัลที่ 1 ออก 620405 นะคะ เลขท้าย 2 ตัวก็ออก 53 นะคะกับนนทิยาคิดว่าจะมีผู้โชคดีกับบ่โชคดีนะคะ ทั้งช่องของเฮากับเขาไปทั้งหมดทั้งมวล 16 คลิปนะคะ มาไล่ ทวนเบิงแล้วนะคะ เข้าไป 16 คลิปเป็นประวัติศาสตร์นะคะ ที่เขาหลายที่สุดตั้งแต่นนทิยาเปิดช่องมาบ่เคยมีงวดใดที่เขาหลายป่านนี้นะคะ เขาทั้ง 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง เขาทั้ง 3 ตัวตรงนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC อาจจะไม่ได้เบิ้งทุกคลิปนะคะ บางคลิปก็เอาไปลงช่องนนทิยาหาเก้านะคะ บางคลิปก็อยู่ช่องนนทิยาพารวยนะคะ ก่อนจะมาบอกว่าเขาคลิปใดแน่อาจารย์ใดแน่นะคะนนทิยาอยากจะเป็นสะพานบุญให้นะคะสำหรับผู้ใดอยากจะร่วมทำบุญกับอาจารย์ใดสำนักใดนะคะนนทิยาพร้อมที่จะเป็นสะพานบุญให้สามารถติดต่อมาได้ เบอร์นนทิยาโดยตรงนะคะ เบอร์ 0981971934 นะคะ จะขึ้นเบอร์โทรตรงนี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ นนทิยาสีรอดนะคะ 0981971934 นะคะ อยากทำบุญกับอาจารย์ใดสำนักใดนะคะ เพราะว่าเขา หลายอาจารย์นะคะ ทั้ง 3 ตัวทั้ง 2 ตัวทั้งบนทั้งล่างนะคะ ก็ขอยินดีกับผู้ที่โชคดีนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ยังบ่ทันได้โชคดีนะคะนนทิยาก็ได้บ่หลายนะคะได้ตะค่าน้ำมันนะคะ เพราะว่า ตัวที่เฮาเน้นจริงๆกับบ่ออกนะคะ ไปออกที่ตัวบ่เน้นนะคะกับว่าเป็นหยังค่ะเลขก็ยังมีใหม่อยู่นะคะ สู้ๆกันต่อไปนะคะสำหรับผู้ใดยังขาดทุนหรือยังบ่ทันได้โชคดีนะคะ เลขก็มีหลายๆงวดนะคะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์อีกครั้งนะคะเด้อที่ส่งแนวทางมาให้นะคะ ตัวเลขก็มีเขามีรุดกับบ่ว่ากันนะคะ เพราะว่าบ่มีผู้ใดรู้ล่วงหน้าว่าเลขสิออกตัวใดนะคะ ตัวเลขทุกตัวเขาได้รุดได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะเฮากับเฮ็ดเป็น คลิปทุกคลิปเป็นแค่แนวทางนะพี่น้องเนาะบ่มีผู้ใดรู้ล่วงหน้านะคะ นะคะผู้ใดอยากร่วมทำบุญก็โทรมาได้ค่ะเด้อติดต่อนนทิยาโดยตรงนะคะ ก็จะมาเว่าว่าเขาคลิปใดแน่สำนักใดแน่16คลิปเนี่ยนะคะ เพื่อว่าให้พ่อแม่พี่น้อง FC จดไว้นะคะ จะได้ตามได้นะคะ คลิปที่หนึ่งนะคะ บ่รู้ว่านนทิยาจะล้วน จะเรียงอันดับถือหรือผิดบ่รู้ว่าอันใดจะมาก่อนมาหลังก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ คลิปที่หนึ่งนะคะ คลิปที่หนึ่งนี่เป็นพ่อย่งนะคะพ่อย่งบอกเลขก้อนตายเข้ามาแล้วสองงวดงวดนี้เป็นงวดที่สามนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่สามเป็นเลขฝาโลงนะคะ บ้านเลขที่77นะคะฝาโลงของพ่อย่งคือ953นะคะ953กับเขา53ตรงๆเขาโตล่างนะคะ สามารถย้อนหลังไปเบื้องได้เด้อค่ะเด้อเลขของพ่อย่งเขาสองงวดซ้อนงวดนี้เป็นงวดที่สามนะคะก็เขา53ตรงๆนะคะ ผู้ใดอยากทำบุญกับพ่อย่งนะคะพ่อย่งตายแล้วกับญาติแม่ ภรรยาพ่อย่งยังอยู่ผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับ โทรติดต่อนนทิยาได้อค่ะเด้ออยากใส่บาตรอยากทำบุญกับพ่อย่งนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ คลิปที่หนึ่งจะเว้าไปแบบไวๆเลยนะคะเพราะว่าเขาหลายอาจารย์หลายคลิปถ้าเฮ็ดคลิปยาวเกินไปเพราะแม่พี่น้อง FC อาจจะเบื่อนะคะ คลิปที่สองนี่เป็นหลวงพ่อ893โคราชนะคะ893โคราชเขาเลขธูปกับเลข โตกันของหลวงพ่อนะคะ5335นะคะ สามารถย้อนหลังไปเบิ่งได้เด้อค่ะเด้อคลิปของหลวงพ่อ893โคราชนี่ เข้าคลิปแรกนะคะ คลิปที่สองโค้งสุดท้ายจะบ่เข้านะคะ สามารถย้อนหลังไปเบิ่งได้นะคะ ว่าทุกคลิปนนทิยาเว้าจริงบ่นะคะ ทุกคลิปนี่ก้อนเลขออกแน่นอนบ่แม่นว่าลงหลังเลขออกนะคะ คลิปที่สองผ่านไปแล้วนะคะ คลิปที่สามนี่ก็เป็นพ่อจ้อยหรืออาจารย์จ้อยนะคะ เขาคลิปแรกนะคะเด้อของพ่อจ้อยนี่คลิปที่สองบ่เขานะคะ เขาตะเลขวิ่งนะคะ คลิปที่สอง คลิปแรกนี่เพิ่นให้วิ่งศูนย์บนนะคะ เขาแต่โตเน้นนะคะ เขาโตเน้นล้วนๆนะคะ วิ่งศูนย์บน วิ่งหาวิ่ง3 7ล่างนะคะ เลขสามโตเพิ่นให้750นะคะ แล้วก็เลขสองโตก็เน้น50แล้วก็เขาโตเน้นนะคะ3หากะมีนะคะ ให้บนไปออกล่างนะคะ รู้สึกว่าเขาทั้งสองอย่างเลยนะคะเถาทั้งวิ่งทั้งเลขสองโตนะคะ เลขหามสา53 35เนี่ยอยู่บนไปออกล่างนะคะสำหรับพ่อจ้อยอาจารย์จ้อยเพิ่นมักจะให้ต้องงวดนะคะเขาก็ค่อยมาติดตามน้ำกันนะคะ สำหรับผู้ใดอยากร่วมให้ค่าน้ำชากาแฟทุกๆอาจารย์ทุกสำนักกับคอมเมนต์มาหรือโทรมาเด้อค่ะเด้อคลิปที่สี่นี่ก็เป็นคุณตายุ่นนะคะ คุณตายุ่นนี่ ถ้านนทิยาลงภาพเต็มๆนี่จะเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ คุณตายุ่นได้เพิ่นถูกเลขสองงวดซ้อนได้มอเตอร์ไซค์ฟรีนี่นะคะ ได้มอเตอร์ไซค์เงินสด มอเตอร์ไซค์เพิ่น เพิ่นบ้านในฝันเพิ่นก็เลยให้หมายเลขกุญแจรถมอเตอร์ไซค์เป็นเลข Q 553นะคะ แต่ว่าตัว Q เฮาบ่ได้ลงนะคะค่ะเป็นตัว Q ถ้าเป็นภาษาเลขนี่ก็คือ05นะคะ0553นะคะปรากฏว่าเขาหาสามลางนะคะ ของคุณตายุ่น แต่ว่าโค้งสุดท้ายเฮาไปตามนี่บ่เขาเด้อค่ะเด้อคุณตายุ่นก็รู้สึกว่าจะซื้อบนนักๆนะคะข้างล่างบ่ได้นะคะบ่ได้ซื้อนะคะ ก็เสียใจกับคุณตายุ่นนะคะ คลิปที่ห้าคลิปที่ห้านี่เป็นน้องต้านะคะน้องต้านี่นนทิยาไปตามแต่เนิ่นๆนะคะน้องต้าฝันว่ามีคนเอาทองมาให้นะคะ ไปซื้อทองเป็นแหวนทองนะคะ มีคนใส่ให้ใส่มือให้แล้วก็ กลับบ้านนะคะ เป็นผู้หญิงนนทิยาก็เลยตีให้นะคะ ว่าผู้หญิงก็เป็นซีนนทิยาเคยฝันเห็นทองหรือแหวนทองมันชอบจะออก05นะคะ ก็เลยตีให้เพิ่นเป็น05กับ405นะคะ สามารถย้อนหลังไปเบิ่งได้เด้อค่ะเด้อน้องต้าเขาคลิปแรกทั้งคลิปที่สองนะคะ คลิปแรกเป็น05กับ405ตรงๆนะคะ ย้อนหลังไปเบิ่งได้นะคะน้องต้าเพิ่นจะฟันแม่นแต่เพิ่นตีว่าเป็นนะคะค่อยมาติดตามนำกันนะคะ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับน้องต้าก็โทรมาเด้อค่ะเด้อ คลิปที่6นี่ก็เป็นคุณพ่อสุพีนะคะ คุณพ่อสุพีเซียนหวยเมฆนี่ เขาทั้งบนทั้ง เขาล่างนะคะ เขาล่างเพิ่นให้เลข3ตัว935นะคะข้างล่างมันก็ให้35เลขออก53เขาตัวกลับนะคะ แต่ว่าโค้งสุดท้ายนนทิยาบ่ได้ตามนะคะลุงเฮงตามโค้งสุดท้ายกับเขานะคะ ของพ่อสุพีหรือเซียนสุพีนะคะผู้ใดอยากร่วมให้ค่าน้ำชากาแฟพ่อก็โทรมาเด้อค่ะเด้อ คลิปที่6ผ่านไปแล้วนะคะคลิปที่7นะคะคลิปที่7นี่เป็น คลิปของแม่สวยนะคะ แม่สวยที่ผีเพิ่นมาเข้าฝันให้โชคนี่นะคะ รู้สึกว่าแม่สวยนี่ก็จะเข้าหางวดซ้อนนะคะ แล้วนนทิยาอธิบายตรงนี้นะคะ แม่สวย คลิปนี้เป็นคลิปที่น่าสนใจแล้วก็เป็นคลิปที่ บ่คาดคิดนะคะ เพราะว่าหลายๆอย่างเป็นมุมมองที่ทั้งดีทั้งบ่ดีนะคะ แม่สวยนี่เพิ่นโทรมาติดต่อนนทิยางวดที่แล้วนี่กับเขานะคะ1771แต่ว่านนทิยาบ่ได้ลงนะคะเพราะงวดนี้ขอโทรไปหาเพิ่นญาติเพิ่นตายไปแล้ว1ปีนะคะมาเข้าฝันให้เลขนี่บางครั้งก็ให้เป็นโตบางครั้งก็ให้เพราะความฝันนะคะงวดที่ผ่านมานี่มาบอก1771ตรงๆนะคะ แล้วงวดนี้เพิ่นขับมอเตอร์ไซค์มานะคะขับมอเตอร์ไซค์มามอเตอร์ไซค์ขว่ำนะคะมอเตอร์ไซค์ขว่ำทะเบียนรถ7205นะคะ แต่ก่อนแม่เพิ่นจะเว้าเรื่องมอเตอร์ไซค์ขว่ำนี่เพิ่นไปเว้าเรื่องว่ารถบัสนะคะรถบัสส้นกันนะคะรถบัสส้นกันนี่ เป็นทะเบียน6110นะคะแล้วก็มีคอมเมนต์มากๆเลยนะคะคอมเมนต์หลายๆคนคอมเมนต์มาว่า แม่สวยนี่ไปลอกเลียนแบบความฝันกับช่องอื่นมานะคะอย่าให้นนทิยาเอ่ยชื่อเอ่ยนามนะคะ ว่าเป็นช่องใดนะคะ ไปลอกเลียนแบบการบ้านความฝันมา หลายๆอย่างนะคะ ต่อว่าแล้วก็ว่าเพิ่นบ่สามารถฝันเองได้บ่จังไปลอกเลียนแบบการบ้านอนนทิยานี่ก็บ่รู้นะคะก็บ่รู้ว่าจริงบ่จริงกับแม่เพิ่นนะคะ เพราะว่านนทิยานี่ก็เป็นแค่สื่อนำเสนอนะคะบ่สามารถรู้ล่วงหน้าว่าผู้ใดฝันจริงฝันปลอมนะคะและเรื่อง เลขสูตรคำนวณก็คือกันนะคะนนทิยานี่ก็บ่รู้นะคะ เป็นแค่สื่อกลางก็บ่รู้ว่าเพิ่นคำนวณจริงคำนวณปลอมจะลอกการบ้านผู้ใดมาเฮาก็บ่สามารถรู้ได้ตรงนั้นนะคะ สาเหตุที่นนทิยามาลงนนทิยาชอบตรงที่เลขแม่เพิ่นบอกว่าเลขญาติเพิ่นตายเนี่ยนะคะมาเข้าฝันชอบจะมาช่วงวันพระหรือวันโกนนะคะเพิ่นมางวดนี้ คือขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วมอเตอร์ไซค์ขวมตีลังกาทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์คือ7205นะคะกับเข้า05ตรงๆนะคะ สามารถย้อนหลังไปเบิ่งได้เด้อค่ะเด้อคลิปของแม่สวยนี่จะลง2คลิปนะคะ คลิปแรกบ่มีตัวเลข คลิปที่2นี่ แม่สวยผีมาเข้าฝันนะคะ เข้าฝัน นะคะแล้วก็เน้นที่เลขรถสามารถย้อนหลังไปเบิ่งได้นะคะนนทิยาลงคลิปนี้ไปทั้งช่องน้อยช่องใหญ่นะคะ บางท่านบางคนอาจจะเข้าใจนนทิยาผิดอาจจะว่านนทิยาสามารถร่วมหัวเพิ่นเขา ร่วมหัวกันสร้างภาพ เอาความฝันคนอื่นมาเว้าขอเว้าตรงนี้ชี้แจงตรงนี้นะคะนนทิยาบ่ได้เป็นคนแบบนั้นนะคะบ่รู้จริงๆนะคะ ว่าความเป็นจริงคืออีหยังนะคะเว้าไปตามความจริงนะคะ สามารถย้อนหลังเบิ่งได้เด้อค่ะเด้อถ้าบ่มีข้อผิดพลาดอันใดนนทิยาคิดว่าจะไปหาแม่สวยถึงบ้านนะคะ เพราะว่าเฮาบ่เคยเห็นหน้ากันมีแต่โทรสื่อสารกันนะคะ ว่าตัวจริงเพิ่นเป็นคนแบบใดหน้าตาแบบใดบ่เคยเห็นนะคะ จะไปหาแม่แล้วอยู่เด้อค่ะเด้อ นะคะคลิปแม่สวยผ่านไปแล้วนะคะคลิป เพิ่นเข่ามาแล้วหางวดนะคะ4งวดซ้อนงวดนี้เป็นงวดที่5แล้วงวดที่6แม่เราจะให้อีกหรือบ่ให้นั่นก็เป็นอีกเรื่องนึงนะคะสำหรับแม่สวยนะคะ คลิปที่7ผ่านไปแล้วก็คลิปที่8นะคะคลิปที่8เนี่ยก็เป็นแม่น้องรัตดาเนี่ยค่ะที่เพื่อนบอกว่าเด็กน้อยมาให้โชคนะคะ เด็กน้อยบอกว่าอยากรวยให้ซื้อเอานะคะ หางเดียวคือ53นะคะ คลิปนั่นที่นนทิยาไปตามแม่น้องรัตดาอยู่นะที่เพิ่นดกก้าถอนก้านะคะ มีเลข725นะคะ คลิปนั้นมีเลข2คู่คือ725กับ53นะคะ สามารถย้อนหลังเบื้องได้นะคะ และคลิปที่9นี่เป็นพระอาจารย์เพิ่นทำพิธีนะคะ พระอาจารย์เพิ่นทำพิธีเสือกผูกข้อพระอาจารย์เพิ่นทำพิธีอยู่ทั้งผู้นะคะ เพิ่นส่งมาให้นนทิยาเป็นเลข3ตัว เพิ่นบอกว่าหมุนเอาในหันนะคะ เลข3ตัว507เราให้ข้างล่างเป็น18นะคะ เพิ่นให้ตัดเอาก็คือ เพิ่นตัดมาให้นะคะ เป็น50 50 07 57 18นะคะกับเข่า50เข่าโตกลับของพระอาจารย์ทำวิธีนะคะ เข่า3งวดนี่นะคะ3งวดซ้อนนะคะงวดต่อมาจะใช่หรือจะไกลเคียงเราก็ค่อยติดตามน้ำกันนะคะถ้าพระอาจารย์เพิ่นส่งมาให้นะคะนนทิยาบ่ได้ไปด้วยตัวเองนะคะ เพิ่นก็เมตตาส่งมาให้ทางช่องของเฮานะคะ คลิปที่9ผ่านไปแล้วคลิปที่10นะคะคลิปที่10นี่คุณพ่อสมชายนี่รู้สึกว่าจะเข้า2งวดซ้อนแล้วนะคะเพิ่นส่งมาให้ทางช่องของเฮางวดแรกกับเขา3ตัวโต๊ด714นะคะงวดนี้เพิ่นก็ให้บอกว่าเลขมีอยู่ในรถเกี่ยวกับรถนะคะของพ่อเพิ่น เลขรถคือ809055นี่นะคะเพิ่นบอกให้หมุนเอาในหันนะคะนนทิยาก็ตัดออกมาเป็น90กับ055กับ55กับ05นะคะกับเข่า05ของพ่อสมชายนะคะ เข่าตรงๆแล้ว2งวดซ้อนนะเด้อค่ะเด้อพ่อสมชายจดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะค่อยตามน้ำกันว่างวดนี้พ่อเราจะให้มาเป็นตัวใดนะคะถ้าพ่อแล้วเมตตานนทิยาจะเป็นคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง FC ชมน้ำกันนะคะสำหรับพ่อสมชายนะคะ เข่า2งวดซ้อน แล้วคลิปที่11นี่ เป็นพระอาจารย์ล่มโพเพิ่นเฮ็ดเลข น้ำมนต์นะคะเลขน้ำมนต์เลขบาทน้ำมนต์นี่เพิ่นทำพิธีเข่า2งวดซ้อนนะคะงวดแรกนี่เข่า61แต่ว่านนทิยาเพิ่นบ่ได้ให้คลิปนี้มาลงนะคะเข่า61งวดแรกแล้วงวดที่2นี่ เพิ่นส่งมาแต่ว่านนทิยาเอาไปลงช่องนนทิยา59นะคะนนทิยาลงคลิปบอกว่า งวดก่อนเข้า61ตรงๆงวดนี้เน้น2หาง คนทุนน้อยห้ามพลาดนะคะคือคลิปนี้นะคะได้สามารถย้อนหลังเบิ่งได้อยู่ช่องนนทิยา59นะคะเลข3ตัวเป็น205เลข2ตัวเป็น05กับ02ตัวเน้นของพระอาจารย์เน้นให้คือ05ตรงๆนะคะสามารถย้อนหลังเบิ่งได้แล้วเมื่อคืนนี้พระอาจารย์ก็โทรมานะคะว่าจะทำวิธีต่อไปวันอังคารที่จะถึงนี่นะคะ เฮามาคอยติดตามน้ำกันว่าพระอาจารย์เพิ่นจะทำวิธีจะได้เป็นตัวใดส่วนมากจะเข้า2ตัว นะคะ ตามที่สอบถามพระอาจารย์มาเขา2งวดซ้อนแล้วนะคะ เพิ่นก็ทำพิธีนี่ก็ใส่เทียนใส่อันนี้ส่วนมากพระอาจารย์ทำพิธีได้แต่ว่าบ่สามารถซื้อเลขได้นะคะผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ก็โทรมาติดต่อนนทิยามาเด้อค่ะเด้อเพราะว่าลักษณะการเทียนหรือการทำพิธีประกอบใดๆเพิ่นก็บ่สามารถซื้อเองได้นนทิยาเป็นคนซื้อนะคะซื้อแล้วก็ส่งไปให้พระอาจารย์ทาง ไปรษณีย์นะคะส่งไปจังหวัด บุรีรัมย์นะคะนนทิยาเป็นคนซื้อแล้วก็ส่งไปให้เพิ่นทำพิธีเพิ่นบ่สามารถซื้อของได้แล้วก็ตัวเลขเพิ่นก็ซื้อเองบ่ได้นะคะผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ก็โทรมานะคะเด้อ คลิปที่11ผ่านไปแล้วนะคะ คลิปที่ 11 ผ่านไปแล้วก็เป็นคลิปที่ 12 นะคะ คลิปที่ 12 นี่ก็เป็นพี่เดือนนะคะ พี่เดือนนี่ เพิ่นมี 2 คลิปนะคะ ของพี่เดือนหรือเก้เดือนในคลิปแรกบ่เขานะคะ คลิปแรกบ่เขาเขาคลิปที่ 2 โค้งสุดท้ายนี่เพิ่นให้385แล้วเพิ่นก็ตัดให้เป็น 38 35 85นะคะก็เขา35เขาโตกลับนะคะ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับเก้เดือนก็โทรติดต่อมานะคะเด้อเก้เดือนเป็นคนอัธยาศัยดีแล้วก็บ่แพงตัวเลขนะคะ ถ้าเก้เดือนให้แนวทางมาเดี๋ยวนนทิยาก็จะถ่ายเป็นคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง FC ชมนำกันนะคะสำหรับเก้เดือนนะคะ คลิปที่ 12 ผ่านไปแล้วจะไปไว้ยังน้อยนะคะเด้อย่านพ่อแม่พี่น้องเบื่อว่าใช้เวลาหลายนะคะ คลิปที่ 13เนี่ยก็เป็นโค้งสุดท้ายของพระอาจารย์ล่มโพนะคะ จะมีความฝันกับตัวเลขนะคะความฝันกับตัวเลขของเพิ่น นะคะหนึ่งในนั้นก็มี05นะคะ ก็เขา05ตรงๆของพระอาจารย์ล่มโพทั้งหมดทั้งมวลเพิ่นก็เขาไป2คลิปนะคะ ของพระอาจารย์ล่มโพนะคะ คลิปที่ 13ผ่านไปแล้วนะคะแล้วก็คลิปที่ 14นะคะคลิปที่ 14เนี่ยก็เป็นโค้งสุดท้ายของน้องต้านะคะน้องต้าบ่ฝันนะคะ เพิ่นก็บอกว่า วันที่ 16ที่ผ่านวันที่ 16หมู่บ้านนี่เป็นวันเกิดของน้องต้าน้องต้าเกิดพ.ศ. 2547เลขออก07ล่างงวดที่ผ่านมาหรือปีที่ผ่านมาเพิ่นโชคดีเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นจะซื้อเลข07แต่ว่าความฝันของเพิ่นจริงๆเนี่ยเพิ่นฝันต้องงวดฝันว่ามีคนเอาทองใส่มือให้เพิ่นนะคะ ใส่เอาทองเอาแหวนทองใส่นิ้วให้เพิ่นนนทิยากตีให้เป็น405นะคะกับเขา405ตรงๆนะคะ ของน้องต้าเขาคลิปแรกกับคลิปโค้งสุดท้ายนะคะ เขาตรงๆนะคะถ้าน้องต้าฝันอีกนะคะก็มาค่อยติดตามน้ำกันผู้ใดอยากทำบุญกับน้องต้าก็โทรมาเด้อค่ะเด้อ คลิปที่15นะคะคลิปที่15นี่เป็นเซียนปะโคนชัยนะคะเซียนปะโคนชัยนี่เพิ่นมี2คลิปนะคะคลิปแรกนี่เป็น คลิปแรกนี่บ่เข่านะคะ เข่าคลิปโค้งสุดท้ายนะคะโค้งสุดท้ายอาจารย์เพิ่นจะให้หน่อยๆบ่ค่อยให้หลายนะคะเด้อ โค้งสุดท้ายของอาจารย์เซียนปะโคนชัยก็คือ105นะคะกับเขา05ตรงๆนะคะ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับอาจารย์ก็สามารถโทรติดต่อนนทิยาได้นะคะ มีหมายเลขบัญชีเพิ่นนะคะ เซียนปะโคนชัยนะคะ เพิ่นมักจะให้ต้องงวดนะคะ แต่ว่าเขาคลิปโค้งสุดท้ายนะคะ แล้วคลิปที่16นี่ก็เป็น คลิปสุดท้ายคลิปที่16นี่เป็น โค้งสุดท้ายของแม่น้องรัตดานะคะ ที่เพิ่นเขียนเลข 53กับ52ให้น้องระดาว่าซี่นะคะเขาบอกว่าเขาชอบนะคะเขาชอบเลขเขาซี่ว่าเขาชอบเลข52 53แต่เขาก็ยืนยันว่าเลขจะออกอยู่รถซาเล้งนะคะทะเบียนรถซาเล้งคือ5568นะคะบ่เขานะคะก็ไปเขาเลขที่เขาซี่ว่าเขาชอบนะคะคือ53นี่นะคะ52 53นะคะคลิปโค้งสุดท้ายของแม่น้องระดานะคะก็เขา53ตรงๆนะคะสามารถย้อนหลังไปเบิ่งได้เด้อค่ะเด้อ นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่ค่ะเขา16คลิปนะคะ เขา16คลิป ทั้งข้างบนทั้งข้างล่างนะคะ แล้วก็จะมีคลิปที่ใกล้เคียงนนทิยาจะไปไว้เลยนะคะบางท่านบางคนจะเบื่อนะคะ เขาใกล้เคียงนี่เก็ตคลิปก็มีคลิป จะว่าพันๆนะคะคลิปเซียนปะ คนมหาชัยนะคะคนมหาชัยเพิ่นจะเขาเลขวิ่งเพิ่นให้วิ่งหานะคะแต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่ถือนะคะ ก็มี51 52นะคะแต่ว่าเลขเขา35นะคะของเพิ่นกับเขาเลขวิ่งล่างนะคะ เซียนคนมหาชัยนะคะ แล้วก็ต่อมานี่ก็เป็นน้องวาเลนนะคะน้องวาเลนบอกเลข557นะคะเลขก็ออก53แต่ว่าเขาจับปิงปองให้06ออก05นะคะกับใกล้เคียงนะคะน้องวาเลนแต้มหนึ่งนะคะ สามารถย้อนหลังเบื้องได้นะคะแล้วก็ผู้บึงการนี่ก็ให้04ออก05นะคะกับแต้มหนึ่งคือกันนะคะ แล้วก็เป็น น้องนารินนะคะน้องอารินบอกเลข52 52นี่นะคะ เลขบอกเลขออก53นะคะกับแต้มหนึ่งเขาก็ค่อยมาติดตามน้ำกันเพื่อน้องเขาบอกอีกนะคะ ผู้ซี่งวดซ้อนนี่ก็ให้เลขวิ่งข้างล่างหากับหนึ่งเน้นที่เลข หากับหนึ่งที่เลขหนึ่งนะคะเพิ่นก็ให้5 58 51 59นะคะเลขออก53นะคะปูซี่งวดซ้อนเขาเลขวิ่งนะคะ พ่อจ้อยโค้งสุดท้ายเพิ่นก็ยังยืนยันว่าให้วิ่งศูนย์บนนะคะ ให้วิ่งศูนย์บน วิ่งศูนย์บน นะคะ กับเขาศูนย์หาของเพิ่นนะคะพ่อจ้อยนี่ คลิปแรกกับคลิปสุดท้ายเขานะคะ <coughs> แล้วก็เลขหลุดมานะคะเลขหลุดมาหรือเลขมีที่มานี่เพิ่นให้หาสองหางเดียวกับออก53นะคะแต้มหนึ่งนะคะค่ะว่ามีขอผิดพลาดอันใดเพิ่นส่งมาให้ส่วนมากเพิ่นจะส่งมามือเลขออกช่วงบ่ายนะคะ แต่เพิ่นส่งมาอีกแล้วนนทิยาจะลงให้ชมน้ำกันนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ใกล้เคียงหรือเขาเลขวิ่งนี่เก็ตคลิปนะคะนนทิยาก็ใส่เวลาไปหลายแล้วเด้อเด้อสำหรับพบปะหลังเลขออกนะคะ ก็ มาพบปะหลังเลขออกนนทิยาก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกๆคนทุกๆอาจารย์ทุกๆสำนักที่ส่งแนวทางมาให้ก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านทุกคนที่ให้เกียรติเข้ามารับฟังรับชมทางช่องของเฮานะคะ นนทิยาก็ขอพบปะหลังเลขออกไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าคอยพ้อกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ